รีวิวครีมกันแดด 5 แบรนด์ที่แพรชอบที่สุดค่ะ Sulwhasoo UV Daily รุ่น Tone Up ค่ะ จุดเด่นคือทาปุ๊บผิวสวยเลย เนื้อเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ ปรับสภาพผิวเราให้ดู bright มากยิ่งขึ้น วันไหนที่แพรไม่อยากแต่งหน้านะคะ แพรใช้ตัวนี้ตัวเดียวคือจบ ผิวสวยดูธรรมชาติไม่โทรม Kanebo Well of Day ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นสกินแคร์มากกว่าครีมกันแดดนะ เน้นชุ่มชื้นเนื้อเบานะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมาก เป็นกลิ่นแนว floral นะคะ รู้สึกว่าสดชื่น Anessa Day Serum ค่ะ เนื้อเขาเป็นน้ำนมนะ เบาสบายผิวมากๆ ทาปุ๊บนะ ผิวจะสว่างขึ้นในทันทีเลย สามารถใช้เป็น primer ได้เลยนะคะ พร้อมลงเมคอัพไม่เหนียวไม่เหนอะอ่ะเทียบให้ดูสองข้าง ด้านนี้คือด้านที่ทานะคะ ส่วนด้านนี้ไม่ได้ทา Suqqu Protecting Day Cream ใครที่อยากผิวดีมีออร่านะคะ แนะนำตัวนี้เลย พอเขามีแบบ shimmer มุกๆเบาๆ ดูผิวสวยมาก คือถ้าไม่อยากแต่งหน้านะคะ ทาตัวเนี้ยก็ดูผิวสวย หรือว่าจะใช้เป็น base makeup ก็คือเลิศ Pola BA Light Selector N จุดเด่นของตัวเนี้ยคือแพรชอบกลิ่นนะ เขาเป็น feel แบบแป้งๆ หอมสะอาด ทาแล้วสบายผิวสุดๆ สรุปก็คือถ้าวันไหนแพรไม่อยากแต่งหน้านะคะ แต่ก็ไม่อยากให้ผิวโทรมเนี่ย ก็จะใช้ 3 ตัวนี้เลยช่วยปรับสภาพสีผิวให้สว่างขึ้น แต่ถ้าวันไหนที่อยากเน้นเติมความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ได้กลิ่นหอมสดชื่นเนี่ย ก็เป็น 2 ตัวนี้เลยค่ะ